ก็ ชาวบ้านครับท่านอาจารย์เจ้าคุณ จะเริ่มขลิบผมนาคท่านแรกนะ
ผมอย่าไปทิ้งนะ เอาเก็บ เก็บไว้ตัวเองด้วยแล้วก็ไปไว้ที่เขาไว้ เหมือนซิ้วนะเหมือนซอสมะเขือเทศ
เป็น เลิกษ์ มงคลในการเริ่มต้น
ยัดไม่ได้ ไม่ได้ให้รู้เรื่อง
สำหรับนาคที่นั่งอยู่แถวแรกนะครับจะมี2กลุ่มคือกลุ่มที่1และกลุ่มที่2มีจำนวน24ท่านด้วยกันจะบวชที่วัดหงส์รัตนารามนะคือที่วัดนี้นะครับแถวที่2กลุ่มที่3และกลุ่มที่4จะไปบวชที่วัดสังกระจายนะครับและแถวที่3นะครับกลุ่ม5ถึง6จะไปบวช ที่เข้าบวชที่วัดนาครามวรวิหาร
เราจะรู้จริงกันนะ สวัสดีครับพี่
แล้วเดี๋ยวพอ ผู้บังคับบัญชาได้ขลิบผมแล้วญาติๆต่อเลยนะครับรวมถึงท่านอื่นได้เลยเห็นนาคอยากจะขลิบสัก10-20นาคได้เลยนะวันนี้72ท่านด้วยกันนะวันนี้นาคเราทั้งหมด72รูปด้วยกัน72ท่าน
Okay. Tunggu ba kini ya? Kata lah ya.
เป็นมงคลนะวันนี้เป็นวันอันมงคลจริงๆ กิจกรรมนี้เป็น
ขออีกรอบขออีกรอบ
กิจกรรมของ
ขออีกรอบเอา
ตำรวจภูธรภาค 1นะครับ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เอาเลยเป่าเลย
อ่า
ในวโรกาสที่พระองค์ทรงพระชนมายุครบ 70 พรรษา
ที่มาพอดีเขาเป่าแต่รอรับ ท่านผู้การ แต่ตอนท่านผู้การคิดเป่าอีก
ด้านซ้ายมือหลวงพี่ต้นนู้นญาติๆลงมือคลิปผมได้เลยนะครับได้เลยพอ
โมทนาสาธุด้วยนะ
ผู้บังคับบัญชาได้คลิปผมออกมาแล้วเราก็ลุยต่อได้เลยนะดำเนินการคลิปผมต่อได้เลย นะครับ
ต้องขีดทุกองเลยไหม
ไม่ขีบอะ เขาป้องเหรอเขาป้องนี่ขีบเขาป้อง
แต่ตรงกลางก็ได้
กับขอโอกาส พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพ่อ ท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรเมธี เจ้าวาดวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารองค์ประธานสงฆ์นะครับพร้อมด้วย พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป ครับในระหว่างที่ประกอบขั้นตอนพิธีในการ ขลิบผมนาค ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พร้อมด้วยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ ซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสรวมไปถึงท่าน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรคณะผู้บังคับบัญชา ท่านสาธุชนผู้มีจิตใจงามน้ำใจดีญาติพี่น้องของพ่อนาคทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนลำดับขั้นตอนพิธีหลังจากนี้ เมื่อ